สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Rise of Eros กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาทำการนะครับ มาดูนะครับว่าตัวละครนะครับ ในแต่ละตัวเนาะว่า วิธีการปั้นตัวละครนะครับว่าจะปั้นในรูปแบบไหนหรือว่าปั้นตัวอะไรยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคนที่นะครับไม่รู้ว่าจะปั้นตัวอะไรหรือว่าจะใช้ตัวอะไรในอนาคตนั่นเองนะครับ หรือว่าปั้นเป็น tier list หรือว่าเอ่อตัวที่แบบใช้ได้นานๆนะครับ หรือว่าตัวที่อวยกันหรือว่าอะไรยังไงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ วิธีการปั้นนะครับก็คือง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเอ่ออันนี้ผมในความคิดส่วนตัวของผมนะก็คือนะครับ เอาตัวที่เอ่อไม่อวยละกันนะครับเอ่อขอแบ่งกันแบ่งกันอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็คือตัวอวยกับตัวไม่อวยนะครับ หรือว่าตัวที่ชอบกับไม่ชอบหรืออะไรยังไงนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าสำหรับผมนะครับก็คือยังไงนะครับ เราต้องปั้น แปด ตัวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าในส่วนของด่านนะครับ ด่านไต่หอคอยนะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าไปตรงที่ด่านไต่หอคอยแล้วกันนะครับ ด่านไต่หอคอยเนี่ยเราจะต้องใช้แบบสองเวฟอยู่แล้วนะครับ คราวนี้นะครับเวลาจะปั้นนะครับ ตัวละครนะครับ ปั้นยังไงได้บ้างนะครับสำหรับผมนะครับ แปด ตัวเนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนนะครับว่าใช้ตัวละครกันแบบไหนบ้างนะครับ ก็คือในแต่ละทีมนะครับก็จะมีเอ่อสายโจมตีนะครับ อย่างเช่นเวฟที่หนึ่งนะครับ เวฟที่หนึ่งเนี่ยทีมที่หนึ่งเนี่ยผมตั้งไม่ใช่ตั้งสิเอ่อผมจัดทีมนะครับ จัดทีมแบบว่าง่ายๆเลยนะครับ ก็คือใส่แบบธีมแบบ summer นะครับ ชุดว่ายน้ำทั้งทีมเลยนะครับ ก็คืออารีนาชุดว่ายน้ำนะครับ misaki ชุดว่ายน้ำนะครับ แล้วก็อินาเซะชุดว่ายน้ำนะครับ ไอรีนก็ชุดว่ายน้ำนะครับ ก็คือง่ายๆเลยครบทีมเลยนะครับ คราวนี้นะครับมาดูทีม wave ที่สองนะครับ wave ที่สองเนี่ย ผมใส่โจมตีสามเอ้ยไม่ใช่โจมตีสิ อ่าโจมตีสองตัวนะครับก็คือ misaki นะครับ สายโจมตีนะสายโจมตีเดี่ยวนะครับ misaki แล้วก็อินาเซะนะครับ ก็แล้วก็มีเอ่ออารีนานะครับสาย support นะครับ ส่วนตัว มิเรียมตัวใหม่นะครับตัวชุดคริสต์มาสนะครับอันนี้ผมเอามาลองเฉยๆนะครับ อาจจะมีเปลี่ยนสลับกันบ้างนะครับ โอเคนะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็หลักๆก็คือปั้นแปดตัวนะครับ จริงๆมันปั้นไม่ได้ยากเลยนะครับแล้วแต่เราเลยนะครับว่าเรา ทีมเราขาดตัวไหนนะครับอย่างเช่น ขาด support นะครับอยู่ที่ว่าเราจัดทีมแบบไหนเนาะ แต่หลักๆแล้วก็คือ ปั้นแปดตัวนะครับเลือกไม่ยากเลยนะครับว่าปั้นอะไรบ้าง ส่วนมากก็ตัวละครก็ ไม่ไม่น่าจะมีเกิดกันเยอะมากเท่าไหร่อยู่แล้วเนาะสำหรับบางคนนะครับ สำหรับผมเนี่ยตัวละคร เอ เอส อาร์ นะครับมีอยู่ประมาณ ถ้าไม่นับรวมตัวใหม่มีอยู่ประมาณเก้าตัวนะครับเก้าตัวสิบตัวเองนะครับก็ ผมปั้นหลักๆแค่แปดตัวนะครับ เอ่ออาจจะเป็นเก้าตัว อาจจะสลับสลับ บ้างผลัดมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แนะนำนะครับปั้น สายฮิลนะครับสองตัวนะครับ แล้วก็สาย support สองตัวนะครับถ้าใครมีแทงเยอะนะครับก็ ปั้นแทงเอาไว้สักสามตัวก็ได้นะครับแล้วก็ สายโจมตีนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับมีเท่าไหร่ก็ปั้นให้หมดเลยนะครับสายโจมตีนะครับอย่างเช่นผมมีสายโจมตีสามตัวผมก็ปั้นหมดเลยนะครับก็จะมี ในส่วนของน้อง ฟินิกซ์นะครับ ชุด ซันตาคลอสสีเขียวเนาะแต่ว่าผมยัง ไม่ได้ปั้นนะครับเพราะว่าเพิ่งได้มา ใหม่ๆเลยนะครับสดร้อนๆแต่คิดว่าน่าจะปั้นอยู่แล้วนะครับสายโจมตียังไงก็ต้องปั้นนะครับ โอเคครับ ก็มี ประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับวิธีการปั้นนะครับเราจะเลือกยังไงได้บ้างนะครับ สำหรับผมนะครับก็คือ เอาแบบไม่ไม่ไม่ต้องมี tier list นะครับอันนี้เป็นไกด์แบบว่าเป็น เอ่อเรียกว่าข้อมูล เอ่อเชิงลึกไปอีกนิดนึงนะครับก็คือ จะเลือกปั้นในตัวที่มีดาวเยอะนะครับอันนี้สำหรับ ถ้าเกิดว่าจะปั้นแบบว่า ไม่ต้องซีเรียสว่าแปดทีมที่ที่พูดถึงก่อนหน้านี้นะครับก็คือ ปั้นแบบเดี่ยวๆเลยว่า ตัวไหนที่มันแบบ ตึงๆตัวไหนที่เก่งตัวไหนที่ น่าปั้นที่สุดนะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า อันนี้ความคิดส่วนตัวของผมนะก็คือปั้นตัวที่มีดาวเยอะนะครับ ตัวไหนดาวเยอะก็คือปั้นได้เลยครับ อย่างน้อยๆเนี่ยคือแบบ มีสองดาวขึ้นไปนะครับ ก็คือปั้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัว เพราะว่ายังไงก็เก่งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เรามีดาวที่เยอะนะครับ ยังไงก็เก่งอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นอินาเซะเนี่ย นะครับ ปั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาที่แนะนำก็คือ เอ่อ เอส อาร์ ครับ ตัว เอส อาร์ นะครับ ทำไมต้องปั้นตัว เอส อาร์ นะครับ เพราะว่าตัว เอส อาร์ เนี่ยค่อนข้างที่จะออกง่ายนะครับ แล้วก็ทำดาวได้ง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้นนะ แต่หมายถึงว่า ออกง่ายกว่าตัว เอส เอส อาร์ นั่นเองนะครับ เปอร์เซ็นต์การออกน่าจะเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูที่ตู้ summon ก็ได้ครับ ผมกดเข้าไปตู้ summon นะครับ เดี๋ยวมาดู เปอร์เซ็นต์การออกนะครับ เห็นปะครับ ก็คือ เอส อาร์ เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การออกที่ สิบหกจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นนะครับ เรามีโอกาสที่จะได้ตัว เอส อาร์ ที่ เยอะ เยอะอยู่แล้วนะครับ เยอะ เยอะกว่า เอ เอส อาร์ อยู่แล้ว ดังนั้นนะครับ ผมก็จะปั้นในส่วนของ เอส อาร์ นะครับ เอ่อ ปั้นแบบ ข้ามขั้นไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ ไม่ ไม่ได้กดข้ามนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาปั้นให้ดูเลยก็ได้ <laughs> ปั้นเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะ อย่างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ปั้นเป็น ยู อาร์ นะครับ อินาเซะนะครับ นี่เลย ผมมีชิ้นส่วนครบแล้วนะครับ โอเค ปั้นเป็น เลื่อนขั้นเป็น ยู อาร์ ไปเลยแล้วกันนะครับ นี่เลย ตัวต่อมานะครับ แม่ชีนะครับ ผมก็จะเลื่อนขั้นเลยนะครับ นี่ครับ ผมได้เก็บ ชิ้นส่วนมาครบแล้วนะครับ นี่นะครับ ปั้นเป็น เอส อาร์ เอ เอส อาร์ ไปเลยนะครับ ในอนาคตนะครับ ตัวพวกนี้นะครับ ตัวที่มีดาวเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะปั้นเป็น ยู อาร์ ให้หมดเลยนะครับ แต่ต้องมีชิ้นส่วนก่อนเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีชิ้นส่วนนะครับ นี่นะครับ เป็น เอ เอส อาร์ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็นั่นแหละครับ สรุปได้ก็คือ ผมจะปั้นนะครับ ตัวละครนะครับ ตัวที่มีดาวเยอะนะครับ เพราะว่าในอนาคตนะครับ เราสุ่มตู้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้ เพิ่มดาวมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ปั้นปั้นปั้นขึ้นมาเลยนะครับ ตามนี้นะครับ ก็มี <laughs> มีประมาณนี้นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ส่วน ใครที่อวยนะครับ ตัวไหนนะครับ ชอบตัวไหนนะครับ ก็ ปั้นตัวนั้นก็ได้นะครับ อันนี้แล้ว แล้ว แล้วแต่นะครับ โอเคครับ ก็ น่าจะเข้าใจกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็น่าจะมีเพียง ประมาณนี้นะครับ ก็ผมได้เลื่อน เอ่อ เอส อาร์ นะครับเป็น ยู อาร์ แล้วนะครับ แล้วก็ เอ เอส อาร์ นะครับในส่วนของแม่ชีนะครับแล้วก็ misaki นะครับ New Moon นะครับ นี่เลย ตามนี้นะครับสามตัวแรกด้านหน้านะครับแต่ว่ายังไม่ได้ปั้นเวลนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้หาเกียร์หา ในส่วนของอาวุธนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องไปหานะครับเดี๋ยวไว้มารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Inse U ยู อาร์ นะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับผมจะมาทำให้ดู รีวิวให้ดูนะครับว่าเก่งไหมนะครับ พอเลื่อนขั้นเป็น ยู อาร์ แล้วนะครับ โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ